ตอนนี้ก็ถึงแลนด์มาร์คแล้วนะครับผมนี่ เข้าแล้วทางเข้าที่โอ้โหดูนะพี่เสือเนาะ
สวย
สุดยอดเลยครับผมโอ้โห
หน้าฝนหน้าหนาว
หน้าหนาวยิ่งสวยครับพี่เสือ
หน้าฝน
นี่โอ้โหเนาะ ยอดเลยครับผมนี่ให้ดูครับบรรยากาศภูเขาสองข้างทางก็เป็นของหมู่บ้านเนาะนี่มากับ S90 ลูกรักเสือนะครับโอ้90นี่
หน้าฝนหน้าหนาว
พี่เนาะ มันต้องซ้อนคันหนึ่งอะพี่เพราะรถเรามีคาร์ดไง
หนาวเลย
นี่เขาเริ่มโอ้ดู โอ้สวยงามเลยพี่ โอ้ นี่ฝั่งนี้ก็มีนี่ นี่ ของเราใกล้เลยนี่ นะ เอาเลย เดี๋ยวเลยนู่นนี่โอ้ ยอดเลยพี่ นี่ โน่นนี่ โอ้โหสวยพี่ตรงนี้เลย เสือ
ครับ
ดูครับโอ้โหที่เรานอนอยู่ตรงนู้นเลยเนาะ
ได้
คือว่าเรานอนติดเขาเลยพี่เสือ
เลย
โอ้โห ดู วิ่งไงเป็นโอ้ยขึ้น เห็นนะ โอ้ นี่ภูเขาเลยนะผมโอ้โหดู มาอย่างนี้เลยนี่ โอ้โหดูครับ สวยงามอ่ะพี่นะ อันนี้ก็เหมือนแบบเขาล่วงมาสมัยก่อนนะพี่เนาะ นะ เนี่ยเนาะโอ้ดูดิ โอ้ ดูหรอ โอ้ตา นี่ นี่ไง ที่พักเราอยู่ด้านนี้นะครับผม โอ้ โน่ มาทำความสะอาดแล้ว อ๋อดูนะ โอ้โหดูครับที่พักเราล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยพี่ โอ้พี่เสือนี่ที่พักเรานะครับผมโอ้โหดู โอ้ โน่นน้องแม็กนัมจอดอยู่โน่นนะฮะ ตะลุกโดนตะลุกไปกระปุกเนี่ยครับผม โอ้ นี่ พักเราอ๋อ
ถึงนะครับ
ถึงแล้วนี่ แม่บ้านเขาทำความสะอาดแล้วน้องแม็กนัมจอดอยู่นี่พี่เสือโอ้ตาลกครับผมโอ้โห หมดต้องเติมหน่อย ขอบอกว่าแพงมากพี่เสือ
เท่าไหร่นะ
90โอ้โห แต่ไม่เป็นไรพี่เพราะมันไม่มีอ่ะ
ก็ต้องเอาอ่ะ
ใช่อุดหนุนเขาหน่อยนี่ โอ้เอาละโอ้โหพี่เสือเนาะสวยงามพี่ ไปเดี๋ยวเราเติมกันเลยแล้วก็ไปหาอะไรกินกันเนาะพี่เสือนะ
ผมไปหาอะไรกินก่อน ครับ
ตอนนี้ก็โอเคครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บอย่าให้ดูใหม่ครับฮ่าฮ่า ตอนนี้ก็ขี่ออกมาซื้อโอตลุกกับพี่เสือนะครับผมโอ้โหโคตรแพงเลยโอ้ยแต่ก็ต้องซื้อนะพี่เสือ นี่นี่
อ่า
จัดไปผมโอ้โหโน่นโอ้โหดูบรรยากาศนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ยาวไปพี่อย่าไปถ่ายข้างในเนาะพี่เสือเนาะ เดี๋ยว <laughs> ตอนรถพี่เสือมานะครับผมน้องแมกนัมน้องแมกนัมตะลุกหมดนะฮะ